มันก็บ่เคยว่านะ
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับซอง Hamnoy Banna คือเก่าเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมา ซาปลาเนาะพี่น้องตัวว่าเฮาว่าเมื่อวานนี้เนาะเฮาว่าเห็นปลาซิวขอน มื้อนี้เฮาก็พามาเอาเนาะ ปลาซิวก็หลายอยู่เนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง
โอ้ป่าไหนล่ะป่าให้
โอ้ปลา น้ำก็บ่หลายเนาะแต่ว่าปลามันหลายปลาซิวปลาหยังโว้ยซ้ำสิก้อยอยู่ที่นี่ เดี๋ยวสิพาเมื่อก้อยกินเอาแก้มเหล่าเมื่อ
เอากิน
มื้อนี้เฮาก็มากับไอ้สองคนเนาะพี่น้อง คันมาซ่าบ่ได้เขาเอาก่อนนี่ปลาบ่หลายมัน ก่อนอื่นเฮาก็สิทำการปาดแล้วก็ เอาสวิงกั้นไว้เนาะ เพื่อเอาซาปลาปลามันออกแล้วมันก็เข้ามานี่ ตั้งกล้องอยู่ใช่เนาะ
หายสปอร์ต
ทารุ่นน้ำกันพี่น้อง
ข้างข้างนั้นบุรีมันเย่
หาของตั้งกล้องก่อน นี่
โอ้สุดไง
ตายทีเดียว
กลับได้
ว่าสิมาเอาแต่ว่านนี่พุ่นเนาะแต่ว่าบ่ได้มาว่านนี่
ซิวตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยวก่อน อืม เนี่ยก็ซิว
ซิวก็ใส่พะแยงเออมีธงยางอยู่
ใหญ่ เออ
ผู้ธงปิว
ตัวนี้ก้อนตัวนี้ก้อน
ใส่พะแยงก็ได้ ก่อยโอ้ขากแล้วตอนเพลน คิดแล้วว่าเขาจ้ะ
มันนะ
พอดีเลยเมื่อนี่
เราเห็นต้องกินรสถอนอันที่มูยังพันยังคอยท่านอยากคน มาจำกิน ยางมาหาเจ้า
น้ำบ่หอดคุยฉันที่
บ่หอดหนาโอ้ยหนามาเดียวเนาะ
ป้าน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 
สำนีว่าสิหอด
มาส่องเห็นมันไหลมาอย่างเดียวนี้
อืม นี่ยังคอยสาขึ้นมา บางปีน่ะก็มาเอาหกบ่อยเคลื่อนได้ สาหกบ่อย
เออพี่กรณ์ก็เอาเออคือว่าซาบบกบ่พี่การ
อืมสาไว้บก
ไปจื้ออยู่ซาบบก
ก็ได้หลายเติบแล้วฮะ เก็บใส่กันที เดี๋ยวแม่นบอก ปลาก่อน น่ะ
ใส่ถุงใส่ถุง
ต้องโตต้องโตนี่
เดี๋ยวเจ้าคุซะ สวิง นี่สวิงครับ
เอาที่เอาตัวแข็งปาดลั่นกัน ดึงมา น่ะ ที่มาขับ
หารุ่นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้ปลาซิวหลายบ่หรือบ่หลาย น่าสิมีปลาคอน้อยอยู่เนาะ ปลาคอมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
มีแล้วปะคอ
หลายเติมได้ปลา ปลาซิว
หักแรงผู้ที่ขันมาสมมาเลยด้วย เนี่ยเนี่ย
จกกบ
ก็ป่าแล้วก็มัน มักเขาอยู่อยู่ดี
ฮะ ไงกล้องกับพี่น้อง
อืมไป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 
มา
นี่กูเช็ดเองกูช้ากระไรป่าน ท้าย
เนาะ
ท้าย
ใช่เลยเห็นอยู่ว่าพี่น้อง ตั้งกล้อง บ้านเรื่องของอิสะ
ไปจุดจวดต้องใช่ไหม ครับผมครับ ไอ้ที่มันบกบ่ได้ ไอ้หรือเปล่า
ขับมาอยู่นี่
ทำนี่ที่ทำดีที่มันอยู่
ครับ อะไรเนี่ย ว่าธรรมชาติเนาะพี่น้อง มันมีพันธุ์ให้นำล้นเด้อ
ผ่าจ้อลงอีกก่อน
พี่น้องปลาขะแยงปลาขะแยง
จ้อหน้ามึงไหลมาอีกก่อน
เออ นี่พี่น้องป้าป้าป้า
โอ้ตายเนาะ
เฮ้ย ขนาดเช้าเป็นทะเลเนาะ ห่วย พอได้ก้อยก้อยสดๆเดี๋ยวนี้ โอ้ นี่พี่น้องเอ้า กันเจียนแตกพี่น้อง
อันก่อนอันก่อนก่อนเอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
โอ้ปลายังหลายอยู่เนาะ เดี๋ยวช้าแล้วเขาจะสิถ่ายเบิ่งใหม่พี่น้องอย่ามันยาวเกิน เอาพี่น้องตอนนี้กระสะ สิแล้วแล้วเนาะแต่ว่าสิเก็บปลาก่อนพี่น้อง มาทำการเก็บปลานำกัน โอ้ปลาเยอะแยะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้มันสิติดอยู่ในสวิงเนาะ
อืม
นี่ โอ้ลายอะไรผมทางไหนก็เก็บปลา ใครเลยเขาบอกมาเอาก่อนพอมันอยู่แคมทางเลย ใครก็เห็นใครก็เห็น อืม มีแต่ปลาขาว ปลาขับคลองก็มีผู้
อืม
ปลาขะแยง อืม บางคนเขาก็บ่จักว่ามีปลาเนาะเขาก็บ่เอา นี่โอ้ เก็บไปแต่สวิงนี่ก็ซ้ำเสียวเลย โอ้ยพี่น้อง เห็นอยู่บ่ดิ
เสร็จแล้ว
นี่พี่น้องปลา นี่ อืม โอ้มีแต่รุ่นงามๆปลาซิวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆมัน เฮ้ย ซ้ำสิเก็บ
เออเดี๋ยวก็ไปเบิ่งฮะโอ้ย โอ้ยขอบคุณด้วย
นี่โอ้พี่น้องปลายังนี่
ปลากดปลากด
ว้ายปลากดก็มีพี่น้อง
อันนี้ปลากดปลากด
ว้ายของแท้ของแท้ เออ
เออเงียง
เอ อเจ็บเลยพี่น้อง
ปลากดพร้อม
เนี่ย ว้าย อยู่ห่างกันยังเต็มอัญญะอยู่เนาะว้ายซ้ำเสียว นี่ ได้เลย โอ้ไรเติบแล้วพี่น้อง อ่ะ เก็บต่อเนาะ
ไอ้โถบางงางบางแงงอยู่เพิ่น
เดี๋ยว สิทายให้เบิ่งใหม่พี่น้อง มันเปื้อนไร มาพี่น้องตอนนี้เขาก็ซาแล้วไปเตรียมห้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพามาเก็บปลา เก็บก็สิแล้วเลยตอนนี้ โอ้ ขาเดียวพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้ว
ซับ มาพอหานาทีเนาะ
มาผมหน่อยผ้ามานี่แน่นอนเลยหาป่านี่
โอ้ มานเป็นมานเลยเออนี่ โอ้
คนหมานมานำกันมันก็สิเนี่ย
อืม
หมานเด้อนะว่าคนหมานอยู่มา
โอ้ นี่เนาะเดี๋ยวเขาล่างเขาจะสีให้เบิ่งเนาะตอนล่างนี่สิลงไปน้องใหญ่ เพราะว่าปลามันยังเปื้อนอยู่บ่เห็นปานใด ว่ามันหน่อยมันลายซำใดเนาะ
กูแม่ได้ปลาไง
อืม
คนจะได้ได้นี่
หักปลาคอนี่บ่มี
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
ช่วงตัวน้ำมันอันนี้
เออแม่ช่วงนั้นหลายปลาคอนี่
ก็เห็นอยู่เลย มันไปจากไหนเขายิงเอาบ่
โอ้ยเขายิงแม่นี่มันทุกพิธีแล้วมันแห่เหือเนาะบ้าน
พอเขามาย่างเขาพ่ออยู่
เดี๋ยวเฮาวานเฮาหาน่ะคือกันน่ะ นั่นน่ะลูก
อยู่นี่บ่จัก
อยากสูตรแข่งให้เนาะตัวนึงเนาะโอ้ยโอ้ยกูโหแล้วกูม่วนเลยติ
ตัวสำแข็งของเขาแหละ
ม่วนไงติ อืม
อืม โอ้มันอยากเห็นไปไหน
โอ้ โอ้ยผมก็ตากเว้ย
ผูป้าพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งตอนล่างน้ำกันพี่น้องว่าลายสำได มาพี่น้องเดี๋ยวสิพามาล่างป้าให้เบิ่งเนาะว่าได้หน่อยได้ลายสำได ตอนนี้ก็มาอยู่ที่น้องเนาะ
โอ้หลายเติบแล้ว
เด้พี่น้อง เอาเศร้าเจ้า จับเกาะ
อ้าว โอ้หลายเด้อ
โอ้ทำสิก้อย
หลายหลาย
ใครกว่าซาน้องใหญ่เนาะซาน้องใหญ่หันบางเทื่อก็เมื่อยซื่อๆบ่ได้อีหยัง
หลายหลาย
อันนี้น้องน้อยๆเนาะโอ้ปลาเยอะแยะ
ป่า เยอะแน่ ป่าโอ้
โอ้
เต็มเลย
ทำสิก้อยพี่น้องโอ้ขากเลยนี่ โอ้
พี่
ใหม่ๆใหม่ๆ
ขนาดเลยไปใหม่ๆด้วย
โอ้ย เยอะแยะพี่น้อง
เขากดน้ำไป
เอา พอกันอยู่เฮือนใหม่เนาะพี่น้อง
หลังอีเนี่ยบัดนี้
พอกันอยู่เฮือนเนาะเดี๋ยวสิก้อยปลาสู่กิน Let's go ตอนนี้เราก็มาหอนเฮือนแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเลือกปลาให้เบิ่งเนาะ มาปึ๊บก็พอดีบาโต้ก็เข้ามามานอนถาบ่เฮิงๆมัน
ว่าสิไปใส่กับหมูเพิ่นทุกคนสบายดีเด้อ
อันนี้
โอ้ได้ปลามากมานเติบเนาะปลา พอดีเด้อแด้นี่ มุก
จะมาเฮิงเติบเลย
โอ้ยนอนนึกที่เอาหมอนมานอนถ่ายนี่
สิแม่นไปสวนกันเนาะขอยไปปึ๊บแล้วเพิ่นก็มา มาไปก็เฮิงเติบแล้วซ้ำสิซาปลาแล้วแล้วก็แบกไม้มานำอีกแบกหนึ่ง
อืม
นี่ที่ปลาเฮาก็ได้หลายเติบเนาะเดี๋ยวสิมานั่งเลือกปลาหน่อยหนึ่งแล้วเฮาก็สิปิดคลิปเนาะ คลิปเฮ็ดกินกับต่อคลิปหน้าเนาะพี่น้องต่อ อี พี สอง
อืม
อืมใหญ่มันยาวโพด
ไม่จับเนาะ
จับ ตั้งอยู่ นี่พี่น้องปลา
โอ้ทุกคนนี่ พิลึกขนาด พุลีอูมุกเนาะทุกคนนี่
อืม
มุกใส่ใบตองปลา
ซาข้าวเดียว
มีปลาซิวน้ำบ่นี่
มีอยู่เห็ดเกาะเห็ดนั่นนะ
นี่ มีปลาซิวปลายังน้ำทุกคนนี่
อันนี้
นี่ ปลาซิวปลายัง
น้องแคมทางน้องน้อยมันขอนไปเลยเครื่องกระพุ้ยนะ
อืม เพิ่งก็พูดหนึ่ง
บ่ได้ลายเออ
ปลา
มันเห็ดงำแงบงำแงบอยู่มันห่อนแดดเดี๋ยวมันเหงา
อืม
เห็นแต่ว่านนี่พุ่นว่าสิไปเอาแต่ว่านนี่
อืม
เดี๋ยวบ่ได้ไปขาตัดพื้นในแบกมา
เออดีแล้ว
ได้ลายเถอะ
มาแต่ไปก็แบกฟืนแบกฟืนเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็แบกฟืนมานำ
เป็นโล่ไปได้นี่
โอ้แล้วนี่เขาขายอันหนึ่งประมาณ ห้าหกสิบพันพุ่นบ่นี่จุ่มหนึ่งนี่ นี่ทุกคนนี่เป็นถาดอันนี้เขาเขาจะขายตลาดนี่ห้าหกสิบพันกีบพุ่นได้ ปลาบูก็มีเห็นบ่ทุกคน
กระบู
เออ
ยังเป็นๆอยู่
ปลาบู คักคักคัก เอาถ้าเพิ่น อี พี สองเพิ่นเฮ็ดมุกทุกคน
ต่อคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวบาโต้ภาษีตั้มเมียงให้กินพี่น้องอย่าลืมเข้าไปเบิ่งคลิปบาโต้เนาะ ภาษีตั้มเมียงตั้มหยัง ภาษีเป็นจะได้เนาะ
คืออยากกินสม
ถ้ารุ่นนำกันเนาะ สำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายพี่น้อง